อัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์พบกันอีกแล้วครับ วันนี้มากับคันแรกเลยครับ คันนี้ว้าวมาก ๆ กับ Yaris Ativ ปี 2024 รุ่น 1.2 Smart ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง 20%ครับ และคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้น วารันตีศูนย์ยังเหลือเต็ม ๆ ไปที่คันถัดไปครับ ที่สุดของความคุ้มค่ากับรถสไตล์ crossover กับ MG ZS 1.5 X Sunroof คันนี้ออปชั่นล้นสุดๆ ด้วยการสั่งการด้วยระบบ iSmart และหลังคา Panoramic Sunroof กับยอดผ่อนเบาๆครับเพียง 6,000 บาทเท่านั้น ไปที่คันถัดไปครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบความเป็นตัวท็อปพลาดไม่ได้กับเจ้า Ranger คันนี้เลยครับ เพราะว่าเจ้าคันนี้เป็นรุ่น 3.2 4 ประตู4คูณ4 Wildtrak ท็อปสุดตารางของเขาในโมเดลนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้น ได้รถสมรรถนะสูงและมีความเป็น signature ของเขาเพราะว่าเขาคือ Wildtrak และทั้ง 3 คันครับที่ผมรีวิวในวันนี้ เพียงแคปหน้าจอให้ทันคำว่าเต็มถัง รับน้ำมันเต็มถังทันทีในวันรับรถครับ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ที่ Trusty Auto Trade ที่เดียวเท่านั้น ผมเอก Trusty ชื่อนี้มีแต่รถดีๆ มานำเสนอครับ